สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจพี่น้องวันนี้ มือนี้บอส บอสผู้หญิงกับบอสชายเราใจดีมาก เพิ่นจะแจกเบี้ยเลี้ยง นะคะ
พี่แอนจะแจกร้อยหนึ่งแล้วพี่แจกสองร้อยนะครับ เข้าแถวแถวเดียวแล้วก็หยิบขนมหนึ่ง
เอ็นเต็มบ่ได้จะสิเอาอหยัง
หยิบน้ำหนึ่ง
บอสคือใจดีแท้
ให้
ไม้หนึ่งแล้วก็มารับเงินที่นี่นะครับ
บอสใจดีอ่ะ อ่ะตรงนู้น
วนมาจากทางบนนะครับ พวกพวกเข้าตรงสู่นี่มันมันเดี๋ยวมันก็ บางวันมันก็สบายอยู่
อะไร
อะไร หยิบเลยครับแม่
หน่อยเอาแม่เจ้าเอาแล้วกินขนมมาได้
ผลไม้มา
ขอบคุณครับบอส
เจ้า เจ้าเฒ่าแล้วกินบ่ได้บ่ได้
ขอบคุณครับซอ น่ารักจุงเบย พี่น้องคือขอบ
น่ารักก็ดีมีอีก
เอาอยู่ติ
ดีก็นี่ผมมีแล้วค่
อีหลาพ่อคน
ได้มาหลายๆแล้ว
ะ
ได้มาหลายๆแล้วก็ต้องเอา
ดีกว่านี้ไม่มีแล้วทุกค
มา
น
เออติ
พ่อกับแม่แจกตังค์นะคะวันนี้ค่ะ ดีกว่านี้ผมมีอีกแล้วแม่นบอยยายเบือง
อ๋อ
จ้า
หาใส่ได้
เออ เมื่อนี้ผู้เบายายเบืองมาหานะคะ
เลย
เพิ่นแจก
ฮะ
เฮ้ย
หัวกับว่าได้ว่า
โอ้แน่แน่ผัว
โอ้
พ่อใหญ่บอก
กับว่าแน่จะว่าผู้เบาบนว่า
พ่อใหญ่บอกฝรั่งบอก
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
บ่เคยพ่อใหญ่
พ่อใหญ่
ซื้อหยังก่อ
ชอบพ่อใหญ่บ่
พ่อใหญ่บอกพอนะ
พ่อใหญ่บ่พะนะ
น้องย่า แน่ลืมซื้อแล้ว
ซอยค่าก๋วยเตี๋ยว
ขอบคุณนะคะ
ช่วยค่าเข้าห้องน้ำ
หาค่าแรงขั้นต่ำบ่นี่ได้นี่
ขอบคุณ ขอบคุณเบี้ยยังชีพนะคะ ให้กับพ่อเบือง
เบี้ยยังชีพที่นี่ได้หลายได้หลายคาบอยู่เด้
ตอนแรกว่าสิจ่ายห้าร้อยละสั่งผู้ให้เลย
เออ อีผากมึงไอ้จะมึงผู้ให้เห็นอย่างเนาะเขาเสียกันได้ผู้ละห้าร้อยแล้ว
คนผู้เดียวนี่บ่
มันเป็นน้ำมึงผู้ให้ผู้เดียว นี่บอกเขาว่า
เอาเสียงเจ้าคือแหบลงแหบลงแท้
นี่บอกเขาว่าอย่างเกาะอันปลาเน่าตัวเดียวเหม็นทับข้อง
ปลาตัวเดียวเน่าทั้งคลอง
อ๋อ
ว่าบาปน้อง
อ๋อบางคนก็บ่ได้ติปเลยเนาะ
เออ
อืม
โอ้ยได้เงินลูกไผ่แล้วสิเอาไว้ให้เก่าไดเนา
อ๋อมีโอกาส เสียงเก็บ
โอ้
ะ
ไว้เด้อ
ยน้อง
สิไปเข้ากรอบไว้
เอาไปฝากไว้กับอัน
เออ
สามีพ่อเด้
สิไปเข้ากรอบไว้เอาเนาะเอาแนว
เข้ากรอบ อัดกรอบก็บ่ว่าเด้
อาเทียมันไปเซิงกันมันก็สิได้ลูกออกมาตัวเนาะ
โอ้
เอาสองก็ได้เด้อผู้ใดผู้ใดอยากเอาสองก็ก็หยิบเลยมันจะไม่หมด
อีหยังเสื่องกัน เพราะว่าเป็นอันนั้น
วงเอาโชคดีเด้แบบแฟนคลับเลี้ยงทุกมือเลย
ใช่ค่ะ
พ่อโชคดีค่ะสอบมาแจก
ขอบคุณแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยนะค
โชคดีแบบอิ่มทุกวัน
จะเป็นดีหายดีหาดนะ
ะ
ดีหายดี้หาด
พี่น้องเอ ย มาเด้อขวัญเอ้ย
เป็นเบียร์น้ำบักแจ็ค
เปล่าอยู่นี่ล่ะ
ขอบคุณ
เงินได้มื้อนี้พอดีได้นี่
อาเทียลูกไผ่เฮ็ด
อีหลีน่ะ
อันนี้คือนับเลย
เงินเฮียก็สิพากูปั๊บเลย
ได้มื้อนี้อีหลีเพราะว่าอันเก่าแอนเก็บไว้แล้ว
หยิบหยิบ
อ่ะ
อันเก่าให้กู้ก็ได้อันอันเก่าให้
สองอันก็ได้ใครจะเอาสองอันก็หยิบเลย
เขาแอบเยอะไปแล้วพะนะ
กู้ไว้ก็ได้ดอก
หลาว่าเอาน้ำมาลูก
ขอบคุณค่ะเจ้าอย่าบัง
นี่ หยิบเลยเอาสองอันก็เอาเลยน้ำน้ำกระเจี๊ยบน้ำทุกอย่าง
เอามาไประนาบเดียวกันเออ
แฟนคลับบ้านเอบีเอามาแจก
เขาเขายืนอยู่นี่เดี๋ยวขนมมันก็เหลือเขาก็สิ
มันเหนียวดีแท้
บ้านแฟนซื้อผงชูรสมาให้ห้าสิบโล
ได้กินขนมอีก
ข้าจะ
บ้
อ้
มา
า
า
ให้มันมุมเดียนนี่เด้อ
ขอบคุณผงชูรสจากบ้านแฟนนะคะ
มาดิเพิ่นสิแจกเขาบ่นี่ผงชูรส
เบิร์ดไปในสอง
บอ
ทั้ง
มือ
ได้สองอาทิตย์
รถทัวร์
เจ้าสิแจกทุกข่อยกินมันบ่บั่นผงชูรสนี่
เออ
<laughs>
ผม
มึงขับให้อย่างไป
หยิบเอาน้ำนี่ด้วยเนี่ย
เลิกไปขอบคุณครับ
ไม่ได้มันจะไม่หมด
มาเอามาเอามาเอาทุกคนแล้วแล้ว
หยิบหยิบเอาน้ำเลยพูละสองสามขวดแต่หยิบเลยอาจารย์ หยิบเลยสองสามชิ้นหยิบเลยนะครับมันจะไม่หมด
เอาให้ครบทุกจานเด้อ ให้ครบทุกจาน
ป๊าป๊ากับมาม้าด้วยเนี่ย
ขอบคุณป้ากับมานะคะ
ป๊ากับม้าแจกเงิน
ชอบชอบประทับใจสิ่งนี้
แม่คือสิบ่พอนี่ล่ะเงิน แกออกให้คือหลายแต่ย่ำแจกเงิน
มีแหลกบอ มีแหลกบอเงินแบ่งร้อย
บ่อันแบงค์ร้อยตี บ่ได้บ่มี
เอาเอาน้ำนี่ไปกินแน่ๆ
มันมีเลยเหรอ
บ่ได้ได้ซ้ำ
เอาถุงมาใส่เอาเนี่ยมันหลายมันสิบ่หมด
หัวใจไปเอาตรงนู้น
พอกันบ่
เอาไปอีกเลยลูกเอาไปอีกเลย ไปกินน้ำทาง
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ไปหลายๆนะลูก
ขอบคุณผัวหน้ามาแจกกับพ้องกัน
ขอบคุณแฟนคลับทุกบ้านทุกชมรมเลยค่ะ
ทั้งขนมทั้งน้ำหลายครับ
ดีใจหลาย
Happy birthday
เก๊กฮวย เก๊กฮวย
เกมิกา
หมูว่าเนี่ยบ่ได้เป่าเค้กเลย
อยู่แดงมีฮีนะลูก
เดี๋ยวย้อนหลังเดี๋ยวย้อนหลัง
ลูกสาวแม่
ไปห่อเอาไปห่อถุงรถน้ำไอ้
พี่น้อง
ห่อเอามัน
ได้มาถือ
มืออื่นเจ้าล้านบ่
เอาแม่ตูมขึ้นมารุ่น
โอ้จะใครข่อยแจกมืออื่น
<laughs>
ย้ายบ่ย้าย ย้ายบ่มี เอาเตียงเจ้ามาน้ำมูอยู่ติ ขนมเอาเยอะๆเลยนะครับ
ป้าสมาชิกเท่าไหร่ป่านนี้เด้อ
ผลไม้ด้วยเอาเลย
ขนมมาเยอะๆหยิบมาอีกไหม
เยตรงเลยช่อดอกไม้หมื่นหนึ่ง
เออ
แต่มาไล่หมื่นละหมื่นเลย
ปาด ปาดไปงี้ตรงลง
แม่น
ยัดยัดต่อยัดบ่ให้ต่อแถว
เปิ้นหมาน ให้ทุกคนยกเว้นแม่ตรง
ได้เลยได้เนาะค่ะ
แต่ค่าก๋วยเตี๋ยวอยู่ด้วยนี่
อ๋อ ขอบคุณนะคะพี่น้องบรรยากาศความอบอุ่นแบบนี้มีให้เห็นบ่อยๆค่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ป้าดคือไปคือเอาขนมหลายอัน
อุ้ย บอลบอกมาเอาหลายๆนะ
เอาเพื่อมูติ แม่นบ่เสื้อถือได้บ่นี่
เอา
มาแล้วมาแล้ว
มื้อนั้นได้แล้วบ่ได้น้ำมูติ มื้อนั้นได้เอาไปให้ ได้บ่ แต่ว่าสิบ่ให้นักดนตรีได้นี่ได้ได้อีกนะ
ก็พ่อหยิบใส่มือให้ไหมเนี่ยไม่ได้เฮีย
ให้ไปนาย
ดีขึ้นแล้วครับ
เป้าจอดรถเป็นระเบียบเรียบร้อยก็นี่เนี่ยเจ้าก็บอกงูเนี่ย
มาแล้วมาดามโต้ง แม่สิต่อคิวอยู่เตียน
อันนี้เอายิบคนนี้
เอาเจ้าคน แข่งบุญแข่งวาสนามแข่งมาได้เนาะตัวเนาะ
มีการมาจับมือข่อยพร้อมมือนี่ยามคักเด้อมือนี่เด้อ
เออ
แม่คือจังสิบ่พ่อนี่ล่ะ
เดี๋ยวแน่ไปเบิ่งอันเงินติบเงินหาเทียมมันน่ะ
เอาไปนี่นะมาเอานี่
แบ่งร้อยไหม
ค่ะขอบคุณพี่น้องหลายๆเดี๋ยวไปลองนับเบิ่งเงินหน่อยมาให้เพิ่นกันเด้อค่ะ
แบ่งพันแล้วสิได้หาร
ถ้าอยู่บ้านนี่ไม่ได้แจกนะจะเอาไปขาย ใครอยู่สารคามเอาไปให้ยายสวยขายแล้ว
เอามาท่านเบิดอยู่ติ หลายแท้
รอยยิ้มรอยยิ้มประหลาด
นี่แม่มาเอาหน้านี่ดู หน้านี่แม่
โอ้ยบ่ทางนี้บ่เห็นค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี อันแฟนเพจของไอ้ตั้มศุภชัยเด้อค่ะเด้อ อันบ่บ่มีหยังเว้าดอก ขอดาวให้เราแหน่
นี่นี่นี่
หมื่น ฮะ
ยางยางยางทุนทุน
คีบบ่คีบบ่
บักจันต้าเด้อสู่
คีบหรือยัง เอาเอา
พอแล้ว ขอบคุณแฟนเพจทุกท่านนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณ ขอบคุณอ่าแฟนเพจอ่าของพระเอกตั้มศุภชัยนะคะ
เออเออ มันคือคนรถล่มหน้าลอกไปสู่
แมน เปื่อยบ่เปื่อยดีบ่
เปื่อยแล้วเนาะ เปื่อยแล้วเนาะ
บ่ได้นอนเบิดมือหอดคำ
เออเปื่อย
ขอกินละ
มีทุนเข้าไปแล้วคุณ